สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ เอ อีกแล้วนะครับ เอ จะพามาดูนะครับ รุ่นที่อยู่ด้านข้างๆผมนะครับ เป็นรุ่น XLS นะครับ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเลยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสีดำนะครับ จัดชุดแต่งสีดำเงารอบคันเลยนะครับ เอพามาดูนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าเป็นกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าอ่าเหมือน ฟอร์ด นะครับ แล้วก็มีใส่อ่าขีดแดงน้ำเงินให้ด้วยนะครับ มีไฟสามดวงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสีส้มนะครับ มาพร้อมกับอะคริลิกดำเงานะครับคำว่า Ranger นะครับ และด้านล่างของเรานะครับ ใส่ชุดแต่ง Victor มาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างมีสัญลักษณ์คำว่า Victor นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะครับ ก็ใส่แล้วให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีขาวมาให้กับลูกค้าด้วยนะครับ จัดครอบไฟหน้ามาให้แล้วนะครับ และด้านข้างของเรานะครับ อ่ากันชนหน้า Victor นะครับ ก็ต้องมาในส่วนของตัวคิ้วล้อ Victor นะครับ อ่าขนาด หก นิ้วนะครับ ทรงให้เข้ากับตัวอ่า กันชนหน้าเลยนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือว่าล้อแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยางอ่าดีเซนตินะครับ เป็นยาง AT นะครับ เป็นยางสายลุยสายออฟโรดนั่นเองนะครับ อ่าและด้านข้างของเรานะครับ ก็จะเป็นมาในส่วนของตัวราวหลังคานะครับ รุ่นนี้เป็น XLS นะครับ ซึ่งไม่มีราวหลังคานะครับ เราทำการติดตั้งราวหลังคามาให้นะครับ เพื่อการใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าเอ่อครอบเบ้านะครับ มือจับนะครับ ก็เป็นดำเงาเหมือนกันนะครับ คิ้วกันสาดติดมาแล้วนะครับ แล้วก็มาด้านท้ายของเรานะครับ ด้านท้ายของเราก็ไฮไลท์บนฝาท้ายกระบะนะครับ ก็คือจะเป็นอ่า โรลบาร์ Hamer นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบแขนยาวนะครับ เป็นทรงปืนกลนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานหรือว่ารัดของได้จริงนะครับ มาพร้อมกับไฟที่อยู่อ่าด้านท้ายนะครับ เป็นไฟดวงที่สามนั่นเองนะครับ และด้านข้างนะครับคำว่า Ranger ติดสติกเกอร์มาให้แล้วนะครับค่านะครับ เป็นสีเทานะครับ ตัดดำนั่นเอง และสิ่งสำคัญสำหรับด้านท้ายนะครับ ข้อฝาท้ายนั่นเองนะครับ ก็เป็น ฟอร์ด นะครับ สีดำด้านตัดกับดำเงานะครับ แล้วก็อ่า Ranger นะครับอะคริลิกนะครับ อยู่ด้านท้ายด้วย และด้านท้ายของเราก็คือจะเป็นในส่วนของตัว กันชนท้าย Hamer นะครับ เป็น กันชนเหล็กที่แท้จริงนะครับ มาพร้อมกับไฟสองดวงให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ห่วงแดงตรงนี้นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ และ ด้านท้ายของเราอีกนะครับ ลูกค้า request มาเลยนะครับ ติดของ Aero Guard นะครับ ที่ใส่สัมภาระด้านท้ายนะครับ ป้องกันในส่วนของตัว ของสัมภาระที่เปียกนะครับอ่าเอาใช้ได้เลย แล้วก็นี่เลยนิดหน่อยนะครับ แต่ดูเท่มากนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายนั่นเองนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเบามาก นี่เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลย โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว XLS คันนี้นะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับ ถ้าติดต่อมาหา เอ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ เอจัดชุดแต่งจัดเต็มให้เลยนะครับ ไม่ชอบแบบไหนเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ เปลี่ยนจะเอาสีอะไรบอกได้นะครับโทรมาหา เอ นะครับ เดี๋ยว เอ จัดโปรโมชั่นให้นะครับ ไว้เจออีกที อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย